ขั้นตอนแรกเราจะมาประกอบตัวชั้นวางของกันก่อน โดยนำแผ่นไม้ประกอบเข้ากับโครงเหล็กทั้งสองข้าง ด้วยน็อตยึดที่ทางร้านให้มา อย่าลืมใส่จุกกันลื่นกันด้วยนะ เมื่อประกอบตัวชั้นวางของได้แล้ว เราจะมาประกอบตัวคานและขาโต๊ะกัน เมื่อได้คานแล้วเราก็จะประกอบขาโต๊ะเข้ากับคานเลย แบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบหน้าโต๊ะเข้ากับตัวขาโต๊ะ สามารถขันน็อตตามคลิปได้เลยนะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย